สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่คลิปนี้นะคะดูดวงความรักนะประจำเดือนเอ่อเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับชาวราศีกันนะคะราศีกันหรือลัคนากัน ส่วนใครที่เข้ามาติดตามครั้งแรกนะคะ channel ของหมอแจน พลังงานเป็นแบบตะวันตกวันที่รายละเอียดกดคำว่าเพิ่มเติมนะคะ จะมีรายละเอียดนะคะประจำธาตุราศีและก็รายละเอียดการแอดไลน์ดูดวงส่วนตัว การจัดเลขมงคลหรือสนับสนุนช่องนะคะ super thanks นะคะขอบคุณมากๆสำหรับชาวราศีกันย์ที่เข้ามารับชมนะคะ เอาละค่ะการอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่ จะตรงก็ได้หรือไม่ตรงก็ได้กับคุณนะจ๊ะ ไพ่ดีก็บอกว่าดีแต่ถ้าพลังงานที่ขึ้นเตือนมาสิ่งที่คุณกำลังจะเจอในเดือนเมษายนถ้าไม่ดีหมอก็จะบอกว่าไม่ดีนะคะพลังงานที่แรงที่สุดที่ส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นพลังงานเวลาเราดูดวงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะไพ่ดีๆ ส่วนใหญ่มันจะไม่ได้ขึ้นเตือนนะคะถ้าเราดวงดีเรามีความสุขเราไม่มาอยู่ในวงการดูดวงดูไพ่นะคะหรือช่องนะเพราะว่าความรักมีปัญหาหรืออะไรนั่นแหละค่ะนะคะมันถึงได้มาอยู่ตรงนี้นะโอเค นะ อ่ะชาวราศีกันนะคะลัคนากันราศีกันขอไพ่สิบใบ เดี๋ยวขอเปิดครบก่อนนะอ่านทีเดียวเลย เนาะสายบุญเนาะใจดีเนาะใจบุญรักเนาะอือ อยากให้เขามีความสุข ทุ่มเทดูแลทุกอย่าง อะไรที่หนักเหนื่อยฉันจะแบกรับไว้เองฮ่าฮ่าเออเธอเดินขึ้นเขาตัวเปล่าเดินไปเลยจ้ามีความสุขไปเลยจ้าจิบน้ำเย็นๆไปเดี๋ยวฉันจะแบกไม้ตามหลังเธอไปเอง <laughs> ราศีกัน <laughs> เจ็ดดามจ้าเออ ใต้สำรับ หายพินเทส ราศีกันนะคะก็บอกว่า เคสที่หนึ่งเลยที่หมอแจนมองเห็นนะคะ ทุ่มเทไปได้อะไรกลับคืนมานะคะความรักความรู้สึกคำว่าทุ่มเทเนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องเอาเงินไปเปย์เขาก็ได้แต่คุณมีความรู้สึกให้เขาไปดูแล take care เอาใจใส่พูดคุยคบหาดูใจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราใส่ความรู้สึกลงไปแล้วนะคะ นะคะเรากำลังรู้สึก อึดอัดกับความสัมพันธ์เหมือนกับเราเหมือนเหมือนเรากำลังเนี่ยเห็นไหมคะแบกไม้สิบไม้เนี่ยในความสัมพันธ์เราเหนื่อยเราหนัก ทำไมไม่วางลงอะคะ <laughs> หัวแจ โอเคโอเคอะไม่กัดนะไม่กัดบอจะไม่กัดราศีกันวันนี้เออ โอเคอะ บางพลังงานนะบางคนนะราศีกัน อยู่ไกลอยู่ทางไกลนะคะ เราอะอยู่ในลักษณะเหมือนคนที่เป็นเพื่อนก็ได้ เพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ แต่เราเนี่ยเออดีกับเขาช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ สงสารดูแลเอาใจใส่เป็นคนดีมีน้ำใจ เออ ทุกอย่างนั่นแหละนะคะ จิตใจดีพ่อพระแม่พระกันเลยทีเดียว <coughs> นะคะ แต่คุณน่ะไม่รู้หรอกว่าคนคนนี้นะคะ เขาทำอะไรลับหลัง ทำอะไรลับหลังคุณก็ได้ หรือแอบคนของเขาเพื่อมาคุยกับคุณก็ได้นะคะ อาจจะเป็น energy แบบนี้ บางพลังงานนะ หมอไม่ได้หมายถึงทุกคนนะ ราศีกันที่คุณเจอ <coughs> หนึ่ง ถ้าคุณรู้จักคนนี้ยังไม่ดีพอนะคะ ให้ระแวดระวังไว้ก่อน ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นโซเชียลออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะมันมีแนวโน้มที่เป็นแบบนั้นได้นะคะ ถ้าคุณรู้จักกันผ่านงาน คือคุณกับเขาเนี่ยนะคะ แบบว่า ต้องมีการเดินทางอะถึงจะไปเจอกันเกี่ยวกับเรื่องงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือบางคนเนี่ยทำงานบริษัทเดียวกัน มีการไปสัมมนาด้วยกันนู่นนี่นั่นกินดื่มหรืออะไรอย่างเงี้ย <coughs> ทีนี้ อืมนะ เผลออกเผลอใจที่ทำไมคะ ไปรู้สึกดีต่อกันไปรักไปชอบนะคะ และอาจจะมีความสัมพันธ์ที่แบบว่าต้องห้าม ทำไมหมอถึงพูดว่าต้องห้าม เพราะมันมีเจ็ดดาบคือการลักลอบ คือการแอบ คือความลับนะคะ และไพ่พระขึ้นมา และ High Priestess เป็นไพ่เนี่ยนะ High Priestess คือเรารู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่ง หรือเขารู้สึกดีกับเรา เรารู้สึกดี แต่สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามวัฒนธรรมและประเพณี บางพลังงานนะ บางคนนะกัน นะ ราศีกันลัคนากันหมอไม่ได้หมายถึงทุกคน แต่บางคนนะคะ อีกนั่นแหละที่คุณรู้สึกรักทุ่มเทความรักความรู้สึกนะคะ ความรักนี้นะคะ เขาไม่แสดงออกซึ่งความรู้สึกให้เราอยู่ใน energy เหมือนเป็นเพื่อน เหมือนเป็นผู้ร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่มีความแตกต่างกัน แต่คุณก็รู้สึกถึงเขา เขาก็รู้สึกถึงคุณ คนอื่นไม่สนับสนุนให้คุณรักกัน อาจจะเป็นใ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 นส่วนของ <coughs> คนคนนี้มีคนอื่นที่มองมาที่เขาหรือจ้องอยากจะเอาเขาเหมือนกัน ตัวคุณก็เหมือนกัน คือเอาง่ายๆ ผู้ชายไม่สนับสนุนให้ให้ให้คุณรักกับคนผู้ชายคนนี้ เออ นะคะ ผู้หญิงก็ไม่สนับสนุนนะคะ ให้ให้ให้คุณอะนะ เออ ให้ตัวเขาอะ ผู้หญิงไม่สนับสนุนให้ตัวเขารักกับคุณ เพราะว่าผู้หญิงพวกนั้นก็อยากจะเป็นคนของเขาเหมือนกัน เออ มันมีสามพลังงานจะประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่า <coughs> ตัวคุณน่ะนะคะ พยายามนะ บางคนเนี่ยพยายามเหมือนว่า เอออยากออกไปจากตรงเนี้ย เออ ไม่อยากเอาแล้ว ฉันไม่อยากเอาคนคนนี้นะ อยากออกไปเนี่ย เออ อยากตัดสินใจเดินออกไปแล้วเดือนเมษายนเนี่ย มันเหมือนแบบ คุณรู้แหละ คุณ ถ้าคุณได้รับรู้ความจริงบางอย่าง สมมุติว่าตอนแรกคุณอาจจะไม่รู้ว่าเขามีคนของเขาอยู่ หรือบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีไม่ถูกต้องอาสามพลังงานเนี่ย สรุปรวมเลยคือเดือนเมษายนเนี่ยนะคะ คุณอะไม่ได้อยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้แล้ว เอออยากจะเก็บความรู้สึกไว้อยากทำสิ่งที่ถูกต้องคุณอยากมีความสุขกับตัวเองนะคะ เอา <coughs> เอาความรักหรือเอาหัวใจคุณเนี่ยนะมาเก็บไว้ที่ตัวคุณเองเพราะคุณรู้สึกว่าคบคนนี้ energy เนี่ยคือคุณเหนื่อยคุณไม่อยากแบกความรู้สึกครั้งนี้ไว้แล้วที่มันรู้สึกอึดอัดมันเหมือนไม่เป็นความรักมันเหมือนเป็นความทุกข์ทรมานนะคะและบางคนถ้าคุณจะไปเนี่ย <coughs> เขาเคยใช้อารมณ์ร้อนหรือใช้อารมณ์ร้ายเนี่ยนะที่ทำไมคะที่พยายามยื้อหรือทำยังไงก็ได้เพื่อไม่ให้คุณไปเออต้อนหน้าต้อนหลังคุณเลยเห็นไหมคะเออนะคะ สมมุติว่าคุณรู้ว่าคนคนนี้ อ่ะมีมี <coughs> มีมีอะไรอ่ะ มีคนของคนอื่นเออต่างคนต่างมีคนของคนอื่นหรือเขามีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่แอบมาคุยกับคุณเนี่ยเขาก็พยายามยื้อด้วยที่ว่าคุณเป็นคนจิตใจดีมีความรักให้เขามากเออเขารู้อยู่แล้วว่าตัวคุณน่ะทำให้เขามีความสุขแต่ตัวเขาอ่ะ บางคนนะช่วยเหลือเรื่องเงินนะอันนี้หมอขอพูดเพราะมันความจริงเพราะสองเหรียญคนคนนี้อาจจะไม่มีเงินพอมาคบกับคุณคุณใจดีช่วยเหลือหกเหรียญนี่คือการจ่ายก็ได้นะในความรู้สึกหรือจ่ายเงินช่วยเหลือฝ่ายตรงข้ามนะคะนึกออกไหมผู้หญิงผู้ชายได้หมดนะราศีกันบางคนช่วยเหลือเรื่องเงินเพื่ออะไรครับเพื่อ ทำให้เขามีความสุขคุณมีอยู่แล้วไงราศีกันคุณนึกออกไหมเออผู้ชายทั้งผู้ชายผู้หญิงที่ช่วยเหลือเขาเรื่องเงินคือเขา มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องงานหรืออะไรคุณต้องคอยช่วยเหลือหรือคุณเป็นคน support เพื่อให้เขาอะเออมีความสุขคุณเป็นความสุขของเขาใช่แต่เขาเป็นความสุขให้คุณไหมไม่เลยนะเพราะสิบไม้ภาระของเขาเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบหรือคอยไปเคลียร์ไอ้นู่นไอ้นี่ให้อะไรก็แล้วแต่ที่เขา ขอความช่วยเหลือมีปัญหาอะไรวิ่งมาหาชาวราศีกันเหมือนคุณว่าเป็นประหนึ่งแบบว่าแม่ดูแลลูกชายอะไรแบบนี้คล้ายๆทำนองนี้ ถ้าเกิดคุณอยากจะเลิกใช่ไหม ไม่ว่าสามสถานการณ์สามสถานการณ์นี้ถ้าคุณอยากเลิกเขาไม่อยากให้คุณไปอยู่แล้วเพราะอะไรอ่ะเขาจะใช้ในทำนองที่ว่าถ้าคุณไปอย่างงุ้นอย่างนี้เขาจะใช้คำพูดเหมือนว่าตัวคุณผิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ความสัมพันธ์นี้เห็นไหมคะมันไปไม่ได้พยายามดันไปแล้วมันจะไปได้ยังไงเห็นไหมคะเพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยบอกคนอื่นว่าเหมือนเป็นเพื่อนหรือเป็นคนรู้จักหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ในท้ายที่สุดแล้วมันก็ต้องแอบใช่ไหมคะแอบความรู้สึกที่มีต่อกันไว้คนอื่นไม่สนับสนุนให้เรารักกันหรือถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้มันผิดบาปต่อใจคือหมอก็ไม่ได้ไม่ได้จัดคุณนะว่าเออชาวราศีกันเนี่ยคุณเป็นอย่างนี้ทุกคนว่าผิดชอบชั่วดีไม่รู้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะมันอาจจะหมายถึงว่าเราเคยหลวมตัวหลวมใจไปครั้งหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราจะถอยออกมาแต่คนเนี้ยพยายามยื้อเราไว้ไม่ให้ไม่อยากให้เราไปมันเป็นสิ่งไม่ดีเพราะไพ่พระกับเจ็ดดาบขึ้นเนี่ยหมอบอกเลยว่าความรักหรือความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยในเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกฎสังคมแล้วกันกฎสังคมที่คนอื่นมองมาอ่ะไม่ใช่หมอแจนนะคือกฎสังคมที่คนอื่นเขามองคุณลองไปบอกสิว่าคุณคบคนนี้หรือคุณชอบคนนี้หรือคุณรักกันนะคนอื่นจะต้องแบบเอ้ย ทำไมเป็นคนแบบนี้อะไรแบบเนี้ยเออนึกออกนึกออกใช่ไหมนะเพราะไพ่พระมันหมายถึงว่ากฎระเบียบสังคมประเพณีวัฒนธรรมไม่สนับสนุนให้คุณรักกันนะคะและความรักครั้งนี้ High Priestess คือมันเป็นความลับ อืมคุณไม่สามารถบอกคนอื่นว่าคุณรักกันได้คนอื่นไม่สนับสนุนแล้วคุณจะแอบกันแบบนี้ไปนานแค่ไหนถูกไหมคะอ่ะสมมติในกรณีพูดคนโสดกับคนโสดก่อน เขาคนนั้นมีฐานะต้องห้ามที่ไม่มีมีแฟนไม่ได้นะคะและคุณเกิดรักกับเขาขึ้นมาและทำยังไงความรู้สึกก็บอกกันไม่ได้คุณก็ซื้อไอ้นู่นไอ้นี่ไปให้ดูแลดูแลประหนึ่งว่าเป็นภรรยาเป็นสามีหรืออะไรก็ได้แต่คุณก็ไม่สามารถไปรักได้ เนี่ยนึกออกไหมคุณนึกสภาพออกไหมอ่ะอย่างเช่นชายหนุ่มคนหนึ่งอ่ะอ่ะสมมติหมอยกตัวอย่างสมมติราศีกันย์ชายหนุ่มคนหนึ่ง ทำไมหมอนึกผู้ชายว่าวันนี้ไม่รู้เหมือนกันอาจจะพูดให้ฟัง อันคิดอันนี้ case study ยกตัวอย่างว่าสมมติว่าชายหนุ่มคนหนึ่งเออไปปฏิบัติธรรมในสถานที่แห่งหนึ่งแล้วผู้ชายคนนี้เสือกไปรักแม่ชีคนหนึ่งคิดออกไหมนึกออกไหมเออแบบนี้เข้าใจไหมเนี่ยคล้ายๆแบบนี้เออสลับไปเป็นผู้หญิงได้ เนี่ยมันมี energy แบบนี้คือคือหมอไม่อยากยกตัวอย่างมันรู้สึกดูแบบผิดศีลธรรมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมแต่ความรู้สึกคนเราอ่ะเออมันห้ามไม่ได้เข้าใจใช่ไหม ถูกไหมเออความรักมันคือความรู้สึกแต่บางทีอ่ะนะในเดือนเมษายนเนี่ยคุณอ่ะไม่ได้อยาก อ่ะอย่างเช่นชายหนุ่มคนนี้ก็ไม่อยากไปสถานที่ตรงนี้เออหรือหญิงสาวคนนี้ก็ไม่อยากไปสถานที่นี้หรือถ้าเราบังเอิญทำงานที่เดียวกันไม่ปฏิบัติธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่เราไปทำงานที่เดียวกันเราไปสัมมนาเฮฮาปาร์ตี้แล้วคืนนั้นเราเสือกบังเอิญไปมีอะไรกันและเราต่างคนต่างมีคนของตัวเองหรือผู้หญิงไม่มีผู้ชายมีอย่างเงี้ยผู้หญิงก็จะก็พยายามจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์แต่ผู้ชายก็พยายามจะยื้อไว้ไม่ยอมเพราะอะไรคะเพราะผู้หญิงคนนี้ดีนิสัยดีแล้วก็ช่วยนู่นนี่นั่นหรืออะไรก็แล้วแต่เห็นไหมคะเขาก็อยากเก็บคุณไว้สองเหรียญคือการมีสองคนได้ด้วยนะจ๊ะเห็นไหมคะและเราอยู่ใน energy ทำไมคะ คุณคุณนะผู้หญิงสมมติผู้หญิงคุณราศีกันนะในเคสนี้คือในกรณีที่หมอยกตัวอย่างคือผู้หญิงคุณราศีกันและคุณไปมีอะไรกับคนของคนอื่นเนี่ยคุณอยู่ในอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นความลับ อ่าถูกไหมคะและคุณก็รู้สึกว่ามันไม่คุ้มอ่ะฉันอยากจะไปฉันเศร้าเสียใจแต่คนคนนี้ก็จะไม่ยอมให้คุณไปถูกไหมคะด้วยด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะแต่ถ้าถามว่า ถ้าทำไมเขาถึงไม่ให้ฉันไปก็คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาไงถูกเปล่าคุณนึกออกไหมหมายถึงว่าเวลาคนน่ะที่อยากให้เราอยู่เพราะเราต้องมีอะไรให้เขาผลประโยชน์ถูกไหมอ่ะเรื่องเซ็กเรื่องเงินเรื่องอนนู้นอันนี้หรือเปล่าเห็นไหมคะถูกปะเออและเขารักเราหรือเปล่าถ้าเขารักเราเขาต้องเลือกคนของเขาเพื่อเอาเราสิถูกไหมแต่นี่มันเป็นไพ่พระขึ้นและอยู่ในตำแหน่งเนี่ยความรักความสัมพันธ์คือเราอยู่ในตำแหน่งรองตำแหน่งซ้อนเป็นไปได้น้อยที่เขาที่เนี่ยเนี่ยที่ไพ่สรุปคือเป็นไปได้น้อยที่ผู้หญิงราศีกันนะหรือผู้ชายก็ได้ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งซ้อนเขาคนนั้นไม่ทิ้งคนของเขาที่ไปเอาคุณอันนี้หมอจะพูดให้ฟังเลยแต่เขาก็ไม่อยากจะให้คุณไปเข้าใจใช่ไหมที่พูดเพราะไม่งั้นไพ่สิบไม้ไม่ขึ้นเพราะคุณอึดอัดกับความสัมพันธ์เข้าใจไหม เราอยากจะวางไม้นี้เราแบกไปทำไมอะเราแบกคิดไปตลอดเลยเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยเพราะเราเซนซิทีฟกับคนคนนี้มากอืมเราอยากไปจากตรงนี้เนี่ยเห็นไหมคะแปดเนี่ยเห็นไหมแปดอะไรเนี่ยเออแปดถ้วยอะแต่นี่ดูดิเห็นไหมตอนหน้าตอนหลังเราเห็นไหมเพื่อให้ความสัมพันธ์มันคงอยู่เพื่อให้คนสองคนนี้คงอยู่ให้อีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนแต่มีอะไรมากกว่าเพื่อนอย่างเงี้ยเราไม่ work เลยไม่รู้ใครเจอตรงนี้อยู่นะคะ คุณไม่งงนะสิ่งที่หมอพูดไปคุณต้องดูหน้างานของคุณว่าคุณเจอเคสไหนราศีกันย์นะคะอันเนี้ยหมอพูดแบบชัดเลยนะวันนี้แบบยกตัวอย่างก็ยกตัวอย่างแบบชัดเลยอะนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวเราไม่มีใครหรอกนะถ้าเกิดว่าเขาให้อยากอยากให้เราอยู่เขาอะจะต้องเป็นทำให้เรามีความสุขตรงไหนที่มีความสุขเราอยากจะไปตรงนั้นคุณว่าจริงไหมอ่ะเนี่ยถูกปะคุณถามตัวคุณเองสิอ่ะสมมติว่าคุณไปนวดสปาร้านนี้ร้านนี้มีความสุขทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายทุกสิ่งทุกอย่างคุณชอบคุณก็อยากจะไปนวดสปาร้านนี้แต่ไอ้ร้านสปาร้านนี้แม่งนวดก็ไม่ดีรอก็นานนู่นนี่นั่นพนักงานก็พูดไม่เพราะหรืออะไรก็แล้วแต่คุณอยากจะไปปะ ถ้าเขาไม่เป็นความสุขให้เราเราอยากจะให้เราอยากจะอยู่ทำไมอะ เข้าใจปะเอาคิดดีๆก่อนนะคะเออแล้วทำไมเขาถึงอยากจะให้หนูอยู่ล่ะอย่างงู้นอย่างนี้หรือให้อยากให้ผมอยู่ล่ะ อ่ะก็เขาทำไมล่ะเขามีมีเขาได้คุณเขาไม่ต้องเสียเงินเนี่ยหรือเปล่าล่ะเออก็คิดดีๆด้วยเห็นไหมคะหมอพูดแบบเห็นเห็นชัดแบบเฮ้ยไม่ต้องขยี้มากกว่านี้แล้วแบบเห็นชัดแบบถ้าใครไม่เข้าใจที่หมอพูดนะแบบว่าเฮ้ยหมอเป็นคนที่แบบขยายขยี้แบบจนบางเท่ากับแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะผ้าผ้ามุ้งอ่ะเออผ้ามุ้งจากผ้ามุ้งไหมเออผ้ามุ้งบางๆอ่ะมองแบบเห็นแบบชัดอ่ะเห็นเส้นเลือดในอ่ะเห็นตับไตไส้พุงหมดแล้วอ่ะถ้าขยายขนาดนี้เราไม่เข้าใจอ่ะและอย่าคิดทึกทักว่าเขาคงรักหนูแหละถ้าเขารักเราเขาจะเอาเราเป็นความลับเปล่าอ่ะเอาคิดดีๆก่อนดิเอาคิดให้ดีถูกปะเออสิ่งที่ถูกต้องหรือสิ่งที่อะไรอ่ะเออเห็นไหมคะและบางคนก็จะเถียงว่าก็เขารักหนูไงเขาถึงได้อยากอยู่กับหนูเขาบอกว่าจะเลิกกับคนนั้นและเขายังไม่เลิกเขารอเลิกจริงหรือเปล่าล่ะเพราะเจ็ดดาบมันเป็นสิ่งที่โกหกเห็นไหมคะสองเหรียญคนอยากเก็บ <coughs> ความสุขของเขาคนคนนี้เขาเอาแต่ใจตัวเองนะเพราะอะไรที่เป็นความสุขของเขาเขาจะเอาไว้คนอื่นมีความทุกข์หรืออะไรเขาไม่ได้สนใจนั่นเห็นไหมสองเหรียญการหมุนควงคนสองคนที่จะให้อยู่ใน control ของเขาเห็นไหมเห็นปะไพ่พระขึ้นกับเจ็ดดาบกับไพ่พินเทศเนี่ยมันต้องไปรับลวงพรางแน่นอนอันนี้ตีเป็นอื่นไม่ได้ นะคะแต่ถ้าเกิดว่าในสถานปฏิบัติธรรมถ้าโสดก็โสดเหมือนกันคุณก็คนอื่นไม่สนับสนุนให้คุณรักกันความรักหรือความรู้สึกคุณก็ไม่สามารถบอกกันได้ถูกปะมันเป็นรับลวงพรางเหมือนกันเห็นไหมแม่ชีเทเรซ่ามาเลยเห็นไหมพระสันตะปาปาก็มามันจะเป็นยังไงจ๊ะเออเนี่ยเอาง่ายๆอ่ะ เนี่ยคุณคิดดูสิเพราะถ้านักบวชกับนักบวชรักกันใครใครจะสนับสนุนให้คุณรักกันมันก็ไม่มีทางเห็นไหมคะความสัมพันธ์นี้คุณก็เก็บไว้แค่ในหัวใจ นะอืมถูกไหมเข้าใจไหมคะคือมันเหมือนว่าเราเจอใครสักคนหนึ่ง ไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาและเราก็แบกความรู้สึกความรักครั้งนี้ของเราไว้เหมือนไม้สิบเนี่ยเนี่ย เหมือนผู้ชายคนนี้ที่จะแบกไม้ไปบนภูเขาอะเรามีความสุขเปล่าแต่ถ้าเราคิดว่าเฮ้ย ความสัมพันธ์เนี้ยเราเอาแบบเพื่อนหรือเอาเราแบบเราเอาแบบกัลยาณมิตรเออนะช่วย support ซึ่งแต่ต้อง support ซึ่งกันและกันไม่ใช่ว่าเรา support เขาฝ่ายเดียวนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายราศีกันลัคนากันก็แล้วแต่ถ้าเรา support เขาฝ่ายเดียวเราขาดทุนไหมอ่ะอะคิดดีๆก่อน มันจริงๆมันเป็นความสุขหรือเปล่าวะเออเราอยากได้แค่ความสุขทาง feeling หรือแค่ทางใจจริงเหรอเรามีความสุขจริงหรือเปล่าถ้ามีความสุขจริงสิบไม้ไม่มานะอันนี้จะบอกให้ฟังก่อนนะคะและถ้าคุณกำลังบอกว่าเอ้ยหมอหนูมีความสุขดีหนูจะเอาแบบนี้แหละจริงเหรอถ้าจริงสิบไม้ไม่มานะเออคุณก็คงจะต้องเป็นแบบเออละล้าแบบ แบบสบายใจอ่ะสบายอกสบายใจที่เป็นแบบพลังงาน The Fool เออแบบเป็นอิสระนะเออจิตจิตวิญญาณเป็นอิสระที่ไม่แบบอึดอัดแบบเฮ้ยสิบไม้กูจะแบกไม้ขึ้นเขาเนี่ยเขาไม่ได้มาแบกอะบัวเหนื่อยเหลือเกินความสัมพันธ์เนี้ยเออรักก็รักจะวางทำไมไม่วางมันลงอ่ะ อืมเห็นไหมคะเออถามตัวเองว่าสิ่งที่คิดวนเวียนหรือสิ่งที่เป็นอยู่นี้มีความสุขจริงหรือเปล่าสามถ้วยเนี่ยอะถามตัวเองดูนะคะนะคะหรือบางคนตอนนี้กำลังคิดว่าพลังงานนี้เดือนเมษายนนี้ เราจะออกจากนี้ให้ได้จริงๆเออเราตัดสินใจแล้วว่าเออเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะให้อภัยมันเราจะทำบุญกรวดน้ำคว่ำขันเลยแล้วเราก็จะไปบวชไปปฏิบัติธรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเราไปเดินทางสายจิตวิญญาณของเราเพื่อให้ชีวิตเรามีความสุขเราแค่วางไม้นี่ลงหรือแค่วางความสัมพันธ์ความรู้สึกของคนนี้ลงมันได้นะคะแต่เราอะไม่สามารถเขาเรียกอะไรอะเราไม่มียางลบวิเศษนะเว้ยในชีวิตเราอะที่จะลบในอดีตในเป็นความทรงจำของเราอะเพราะเราสิบล้อไม่ได้ชนสมองเราเสื่อมนี่ถูกปะ เราแค่ได้เรียนรู้เพราะไพ่พระกับไพ่พิเทศคือเราได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่มันเป็นเหมือนแบบเราต้องปิดไว้ปิดเป็นความลับนะคะเพื่อเราจะได้รู้ว่าครั้งหน้าเราจะไม่เจอแบบนี้เราจะไม่หัวใจสะออนไปรักใครง่ายเพื่อไม่ให้มันเกิดการผิดพลาดนะคะนึกออกไหมอันนี้คือบางสิ่งที่เราเจอนะเราก็ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเพื่อให้ตัวเราอะมีความสุขเพราะเราจะเกิดมาเพื่อมีความสุขความรักกับความสัมพันธ์มันคนละอย่างนะคะราศีกันอันนี้หมอจะพูดให้ฟังความรักเรารักคนอื่นเรารักแมวรักสุนัขรักหมาหรือรักเด็กอย่างเงี้ยหรือรักท้องฟ้าสายลมแสงแดดอย่างเงี้ยคือความรักที่เรารู้สึกอ่อนโยนอนุญาตให้จิตใจเรารู้สึกละมุนละไมได้แต่ความสัมพันธ์เข้าใจไหมคะซึ่งคนสองคนจะอยู่ด้วยกันหรือไม่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ถูกไหมคะถ้ามันไม่ถูกต้องหรือมันไม่ดีหรือมันต้องแอบอะไรแบบนี้อันนั้นไม่ใช่ความรักค่ะมันเป็นสิ่งที่ผิดและเราก็จะรู้สึกทุกข์ทรมาน อ่ะถ้าไม่พูดเรื่องศีลธรรมหรืออะไรเลยเราเป็นแบบสากลเลยเราไม่มีศาสนาอะไรทั้งหมดเราก็จะทุกข์ทรมานเพราะเราอึดอัด อืมในจิตใต้สำนึกของเราอะเราไม่อยากแบ่งของของเรากับใครหรอกคุณว่าจริงหรือเปล่า อืมเปรียบเทียบเป็นว่าถ้าชาวราศีกันกำลังโดนกระทำแบบนี้คนของคุณไปมีคนอื่นหรือคนคนอื่นมันจะมาแย่งของของคุณคุณก็จะไม่ให้เหมือนกันถูกไหมเห็นไหมคะเนี่ยแล้วไพ่ก็บอกว่าจิตวิญญาณของเราเนี่ยมันตอบเราว่ายังไงคะเห็นไหมคะสิ่งที่เราซ่อนไว้หรือสิ่งที่เราคิดอ่าเราเป็นคนคิดบวกเฮ้ยอันนี้เป็นกัลยาณมิตรเป็นกัลยาณมิตรกันได้หรืออะไรก็แล้วแต่มันจริงหรือเปล่าล่ะความรู้สึกอะถ้วยใหญ่เบ้อเริ่มขนาดนั้นมันเป็นความรักไปตั้งแต่แรกแล้วอะสิ่งที่ให้ไปสิ่งที่ช่วยเหลือหรือสิ่งที่เปไปหรือใจที่ทุ่มไปเนี่ยถ้วยใหญ่ขนาดนี้ King of King of Cup อ่ะเรารักเขาไปแล้วมันไม่มันไม่ใช่เป็นเพื่อนมาค่ะนะและเจ็ดและหกเหรียญเห็นไหมคะคอยช่วยเหลือคอย support คอยหวังดีและทำไมต้องทำให้ตัวเองเหนื่อยอะคะและเราก็ได้แค่เพื่อนและเราก็ได้แค่อยู่คนอยู่ในในอะไรคะในความลับเออฉันต้องอยู่ในเงามืดของใครบางคนอย่างเงี้ยมันมีความสุขหรือเปล่าใช่ป่ะคะถูกป่ะเออเนี่ยอันนี้หมอจะพูดให้คุณคิดอ่ะสิ่งที่คำแนะนำจากไพ่ให้ชาวราศีกันลัคนากันนะขอไพ่ห้าใบอืม <coughs> เห็นไหมคะแปดเหรียญนะ Empress นะคะเห็นไหมคะอ่ะอืม Queen of Wands เออคุณบอกว่าคุณไม่ต้องสับสนหรือคุณไม่ต้องหวาดกลัวนะคะเห็นไหมคะความสัมพันธ์นี้คุณได้อะไรเนี่ยดูสภาพนะคะห้าเหรียญห้าเหรียญคืออะไรคนที่ถ้าเวลาเรามีแฟนเราต้องได้รับความรักความอบอุ่นถูกไหมเราจะไม่เหน็บหนาวห้าเหรียญคือการขาดแคลนการไม่มีใครมาคือเวลาที่เขาต้องการเราเขามาเรา standby รอเวลาที่เราต้องการเขาเขามาหรือเปล่าเวลาที่เราเหน็บหนาวเราป่วยเราไม่สบายเรารถเสียบอกว่าเออคืนนี้เธอมาหน่อยสิรถฉันเสียตรงนี้อยู่ตรงนั้นตรงนี้เขาสามารถมาได้ไหมนะคะเห็นไหมเราช่วยเหลือตัวเองตลอดเห็นไหมคะดูสิเราเหน็บหนาวเราไม่ได้อะไรจากความสัมพันธ์นี้เลยเราเหน็บหนาวเราเหงานะคะเห็นไหมคะเราขาดแคลนนะเราไม่ได้รับอะไรเขาบอกว่าสิ่งที่คุณกำลังอยากจะแก้ไขเห็นไหมคะ Empress คุณคิดว่าถ้าเราไม่ได้เป็นตัวจริงนะคะบางคนคุณรู้อยู่แล้วแหละว่าคุณต้องออกจากความสัมพันธ์นี้นะหมอไม่ได้จัดว่าคุณทำไม่ดีหรือทำดีหรือทำไม่ดีคุณรู้อยู่แล้วว่าสิ่งไหนผิดหรือสิ่งไหนถูกคุณรู้อยู่แล้วดีชั่วทุกคนรู้หมดค่ะว่าอะไรคือผิดไม่ผิดนะคะหมอจะอ่านตามไพ่คุณจะกลับมาเป็นพลังงานของตัวคุณเองนะคะคุณจะมั่นคงกับตัวคุณเองและคุณจะรักเขาเรียกอะไรเงินทองหรือทรัพย์สมบัติของคุณที่มีคุณจะเอาสิ่งนี้ไว้บนไว้เป็นบทเรียนและคุณก็กำลังรู้สึกว่าเหมือนหวาดกลัวหรือหวาดระแวงเพราะอะไรคะถ้าเรากำลังในความสัมพันธ์นี้นะคนคนของเขาจะรู้ไหมหรือคนอื่นจะรู้ไหมหรือคนอื่นจะจัดหรือตัดสินเราแบบไหนเห็นไหมคะและอีกอย่างคุณรู้อยู่แล้วว่าความรักหรือความสัมพันธ์นี้นะมันไม่สามารถไปได้เพราะคนนั้นก็ไม่เปิดให้คุณเข้าไปในความสัมพันธ์ถ้าสมมุติว่าโสดกับโสดแต่เป็นความรักต้องห้ามเหมือนที่หมอเล่าไปเห็นไหมคะสี่เหรียญคือเขาไม่สามารถรับคุณเข้าไปอยู่ในพลังงานเขาเชื่อถือหรือยึดถือสิ่งที่เขาเป็นอยู่เขาไม่สามารถเสียสละเขาเรียกว่าอะไรอะ สิ่งที่เขามีหรือสิ่งที่เขาสะสมคือสี่เหรียญคือคนที่แบบว่ารักแต่ตัวเองอะเห็นไหมคะไม่เปิดรับคนอื่นเข้ามาเข้ามายืนอยู่ในบ้านเราเลยอะไรเงี้ยเขาไม่เปิดรับเห็นไหมคะคุณต้องกลับมาเป็นพลังงานของใครคะเราต้องกลับมาเชื่อมั่นในตัวเองว่าเรานั้นมีดีถ้าเราไม่ได้เป็น Empress เราก็ต้องทำไมคะเดินออกมาเห็นไหมคะความรักความสัมพันธ์นี้เราต้องแก้ไขถ้าเรารู้แล้วว่าคนนี้ความสัมพันธ์ไม่สามารถไปได้เช่นเขามีคนอื่นอยู่แล้วนะหรือเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความรักต้องห้ามคนคนนั้นก็ไม่สามารถเอาคุณไปเป็น Empress ได้เห็นไหมคะเพราะสี่เหรียญเนี่ย ผู้ชายคนหนึ่งที่หวงทรัพย์สมบัติตัวเองหวงแหนพื้นที่ส่วนตัวตัวเองแล้วยึดถือขนบธรรมเนียมประเพณีเก่าๆอะไรของเขาเนี่ยอย่างมากเขาไม่มีทางเอาคุณไปเป็นแฟนหรอกแล้วคนอื่นก็ไม่รู้ด้วยถูกไหมคะเขาไม่รับคุณเข้าไปในชีวิตคือเขาไม่สามารถมาดูแล take care ได้อืมมีแต่คุณน่ะที่จะต้องให้ความรักให้การ support ให้สนับสนุนอย่างนั้นเหรอสี่เหรียญเนี่ย จักรวาลบอกว่าสี่เหรียญคือคำแนะนำของไพ่ก็คือให้คุณประหยัดเงินของคุณเองไงหรือประหยัดความรู้สึกไงเพราะว่าหกเหรียญคุณเป็นคนที่จ่ายความรู้สึกออกไปหรือจ่ายเงินก็ได้ถูกไหมคะการช่วยเหลือจิตใจดีไงเราต้องจิตใจดีหรือช่วยเหลือหรือทำบุญให้ถูกคนเนี่ยหมอพูดบ่อยๆเลยเพราะอะไรเราไม่ได้ได้บุญนะ เราไม่ได้ได้บุญตรงนี้นะอันเนี้ยเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยเราไม่ได้ได้บุญนะไม่ได้ได้บุญกุศลอะไรเลยนะคะบอกเลยนะคะในท้ายที่สุดมันทำให้เราทำไมคะเนี่ยสองดาบเนี่ยเกิดความลังเลความหวาดระแวงเห็นไหมคะ บางครั้งก็ยังตัดสินใจไม่ได้ไม่ถูกเลยนะคะหรือบางคนราศีกันคุณเป็นคนที่เขาเรียกอะไรอ่ะมีคนของตัวเองคนคนนั้นก็มีอะไรเงี้ยแล้วไปเจอ energy อย่างเงี้ยนะแต่ความรักความสัมพันธ์คุณไม่สามารถทิ้งคนที่คุณมีอยู่หรือเขามีของเขาอยู่ทิ้งเพื่อมาเริ่มต้นกับคุณจริงๆหมอบอกเลยเอาง่ายๆคนที่เป็นตำแหน่งรองตำแหน่งสองอ่ะไม่สมหวังเนี่ยหมอจะบอกให้ฟังนะคะบอกเลยและความรักความสัมพันธ์ที่มันเหมือนต้องห้ามผู้คนไม่เห็นด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาคนนั้นก็ไม่สามารถที่จะติดต่อสื่อสารหรือบอกรักหรือบอกความรู้สึกหรือว่าเป็นแฟนให้คุณตัดใจไปเถอะเพราะสิ่งที่คุณจะได้คือห้าเหรียญคืออะไรคะ ไม่มีการดูแลจากคนคนนั้นความรู้สึกที่ส่งมาหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ได้มีการติดต่อพูดคุยที่มันสวีทหวานแหววอะความรักอันนั้นที่เรียกว่าความรักเหรอคะถูกไหม เห็นไหมคะเนี่ยเราต้องกลับมาเป็นราชินีไม้เพราะอะไรคะ มีเสน่ห์ของตัวเราเห็นคุณค่าในตัวเราถ้าใครที่ทำไมคะ ทำให้รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถเป็นได้และมันมีผู้หญิงถึงสองคนหรืออะไรในความสัมพันธ์นี้หรืออะไรสิ่งที่ต้องเลือกนะหนึ่งสองหนึ่งสองเนี่ยไม่ใช่ความรักค่ะหมอบอกเลยนะคะไม้ถ้ามันหนักวางลงแค่นั้นเองนะคะโอเคนะราศีกันเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็บอกแล้วทั้งหมดทั้งมวลอาจจะไม่ได้ตรงกับคุณทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะหมอไม่ได้ดูดวงส่วนตัวให้ใครนะคะเราจะพูดมุมกว้างไม่รู้คุณไปเจอสถานการณ์ไหนคุณก็ต้องคิดวิเคราะห์เอาเองนะคะส่วนใครที่คิดว่าเอ้ยมีพลังงานตรงฉันอยากจะทำยังไงกับชีวิตดีวะอยากได้คำแนะนำจากไพ่ที่อยากจะบอกคุณตัวคุณเองคนเดียวคือต้องเสียค่าครูดูดวงส่วนตัวอันนั้นมันถึงจะเป็นคำตอบคุณได้นะคะ โอเคนะ ชาวราศีกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ใครที่ชอบคลิปหรือการอ่านพลังงานของหมอ อยากทำบุญร่วมกัน อ่ะจ่ายจิตใจดี อยากทำบุญแบบเออตัดวิบากกรรมไป เพื่อให้ฉันได้ตาสว่างวันนี้อ่ะ โอนเงินใส่บัญชีมาเพื่อจะเอาไปทำบุญ หนึ่งร้อย บาท ห้าสิบ บาท สองร้อย บาท แล้วแต่ศรัทธา แล้วแต่ แล้วแต่ความรวยของคุณนะเอออะนะคะ เอาล่ะนะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะ ก็เป็นกำลังใจนะ ก็จะพูดเสมอว่าขอให้มีความสุขนะคะ ความสุขอยู่ที่ตัวเราเองนะคะ ความสุขอยู่ที่ความคิดของเรา ไม่ต้องรอให้คนอื่นมาพูดหรือมารักเราหรืออะไร แล้วเราถึงจะมีความสุขนะคะ อันนั้นชีวิตเราก็จะไม่มีความสุขไปทั้งชีวิตนะคะ ราศีกัน อันนี้หมอจะบอกให้ฟังนะ เอาละค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ